สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหรียญสยาม Channel นะครับ ช่องนักสะสมเพื่อนักสะสมนะครับวันนี้ครับเหรียญสยามจะมาพูดถึงในเรื่องของธนบัตรนะครับ20 บาทนะฮะที่เราพบเจอกันในท้องตลาดในปัจจุบันนี้เองนะครับแต่ว่าหลายท่านนั้นยังไม่เคยสังเกตธนบัตร20 บาทที่อยู่ในมือนะครับหากใครหาเจอลักษณะที่เหรียญสยาม Channel จะบอกดังต่อไปนี้นั้นจะมีราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสมแพงพอสมควรครับขึ้นราคาสูงถึงหลักพันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากรบกวนเพื่อนๆนักสะสมนะครับโปรดแชร์แล้วก็โปรดกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe แชร์ไปเยอะๆเพื่อให้นักสะสมคนรุ่นใหม่นั้นได้เข้ามาชมช่องนี้เพื่อการเรียนรู้ครับแน่นอนทุกคลิปที่ปล่อยออกไปนั้นเพื่อนๆนักสะสมหาเจอขายเลยในกลุ่มนักสะสมครับเรามาดูกันนะครับในส่วนของธนบัตรที่ผมกำลังจะพูดถึงกับเพื่อนๆนักสะสมกันว่ามีลักษณะแบบไหนครับหลายท่านนะครับเจอลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับหลายคนก็ยังนะฮะไม่เคยสังเกตแล้วก็ไม่รู้ว่ามีราคานั่นเองแล้วเอาไปใช้จ่ายในราคาเพียงแค่20 บาทเท่านั้นเองครับวันนี้ผมมีตัวอย่างมาให้ชมถึง2ตัวอย่างด้วยกัน2ธนบัตรนะครับผมมีทั้งรัชกาลที่9และก็รัชกาลที่10นะครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนักสะสมได้ดูกันช่องเหรียญสยามนี้จะเน้นในเรื่องของตัวอย่างของจริงนะครับมาให้เพื่อนๆดูกันว่านะฮะลักษณะแบบไหนที่มีราคาซื้อขายได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอกราบงามๆนะฮะหากท่านจะแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับเหรียญสยามครับมาดูกันครับธนบัตรใบนี้ครับหากสังเกตไม่ดีนั้นเพื่อนๆก็จะเข้าใจว่ามีราคาเพียงแค่20 บาทเท่านั้นเองแต่ว่าผมต้องบอกว่านะครับมีราคาเล่นหาในกลุ่มนักสะสมนั้นหลัก 1,000 จนถึง 3,000 บาทเลยทีเดียวนะครับขึ้นอยู่กับการตกลงนะฮะแต่ราคานั้นไม่ต่ำแน่นอนครับในส่วนของธนบัตรนะครับ20 บาทนะฮะที่เป็นของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นด้านหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นนะฮะพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านจะมีข้อความว่า20 บาทมีคำว่ารัฐบาลไทยมีหมวดตัวเลขมีพระครุฑพ่าครับให้ท่านได้เห็นกันแบบนี้แต่ท่านเชื่อหรือไม่ครับหากพลิกกลับมานะครับเพื่อนๆ นะฮะเนี่ยฮะเป็นธนบัตรที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับแน่นอนครับธนบัตรที่หายากแล้วก็รูปลักษณ์ที่หายากแบบนี้จะมีราคาแพงมากครับเนื่องจากอะไรครับธนบัตรใบนี้นั้นมีความพิเศษอย่างมากมายนะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูให้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าความพิเศษของธนบัตรใบนี้นั้นอยู่ตรงไหนครับนี่ครับเพื่อนๆสังเกตดูครับ จะมีคำว่ารัฐบาลไทยนั้นโผล่ออกมาด้านหลังเห็นไหมครับเป็นหมึกซึมออกมาซึ่งเกิดจากการพิมพ์โดยตรงนะฮะไม่มีใครทำขึ้นมาเห็นไหมครับตัวหนังสือจะกลับหลังเห็นไหมฮะคำว่ารัฐบาลไทยแล้วก็มีหมวดตัวเลขนั้นสีแดงนั้นทับออกมาจากตรงนี้เห็นไหมครับ ธนบัตรแบบนี้ไม่ใช่ราคา20 บาทที่เราเอาไปซื้อจ่ายในปัจจุบันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในมือของนักสะสมนั้นจะมีราคาแพงถึงหลักพันขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูนะครับสังเกตดูให้ดีครับมาดูกันต่อในส่วนของธนบัตรใบที่2ของในหลวงรัชกาลที่10ครับนี่ก็เช่นกันนะครับหลายคนไม่สังเกตนะฮะอาจจะมองแค่เผินๆแบบนี้เห็นไหมครับถ้าเรามองแค่เผินๆแบบนี้นะครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านนะฮะในรัชกาลที่10องค์ปัจจุบันจะมีหมวดตัวเลขเหมือนกันเห็นไหมครับนะฮะด้านบนแล้วก็ด้านข้างนั้นก็จะมีหมวดตัวเลขเหมือนกันอยู่ตรงกลางนี้ก็จะเป็นรัฐบาลไทยแล้วก็20 บาทเหมือนกันครับแต่พอเพื่อนๆพลิกกลับมาแบบนี้ครับ ท่านเจออะไรไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนะฮะแบบนี้ก็มีราคาเล่นหากันหลักร้อยแล้วนะครับนี่ครับผมนะฮะที่เป็นนะฮะเห็นไหมครับจะมีตัวเลขจางๆออกมาเป็นสีแดงแบบนี้ นะครับที่สำคัญที่สุดนี่เห็นไหมฮะมีฝั่งนี้ด้วยครับเห็นไหมครับมีฝั่งนี้ด้วยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับและที่สำคัญนะครับทำไมล่ะครับทำไมถึงจะมีราคาสูงแล้วก็มีราคาเล่นหาในกลุ่มนักสะสมนอกจากที่จะเจอแบบนี้นั้นไม่ใช่ว่าจะเจอได้ง่ายๆนะครับหายากอยู่นะครับและที่สำคัญเกิดขึ้นกับธนบัตรที่มีความหมายอย่างนี้ก็จะมี2พระองค์นะฮะอยู่ด้านหลังแล้วก็ธนบัตรใบนี้นั้นนะครับจะแพงกว่าตรงนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าธนบัตรใบนี้นั้นนะครับค่อนข้างที่จะหายากกว่า อย่างไรครับ1นะฮะตรงนี้ตัวเลขสีแดงที่ทะลุออกมานั้นไม่มากเท่ากับตัวนี้เห็นไหมครับแต่ตัวนี้นะครับความสำคัญก็คือคำว่ารัฐบาลไทยออกมาตัวเลขมาทับตัวคำว่า20ครับและมีอีกจุดหนึ่งฮะที่น่าสนใจมากๆครับนี่ฮะที่อยู่บริเวณนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดู นี่ครับจะเป็นตัวอักษรอะไรไม่ทราบนะฮะตัวนี้โผล่ออกมาด้วยเห็นไหมครับนี่ครับจะดูสวยงามและโดดเด่นมากเห็นไหมครับ นี่ฮะความยากของธนบัตรนั้นนะฮะนอกจากจะพิมพ์ผิดแล้วความยากของธนบัตรนั้นก็จะบ่งบอกถึงราคาด้วยนะครับผมเชื่อว่าใบนี้นั้นหากมีราคาประเมินกันนั้นคงหลักพันขึ้นถึง 2,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของธนบัตร20 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 และก็รัชกาลที่ 10 แบบนี้นะครับที่ทางช่องเหรียญสยามมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนักสะสมได้รู้จักกันนะครับว่าแบบไหนที่เขาเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมและขายได้จริงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบนะฮะในคลิปของเหรียญสยามนั้นเหรียญสยามขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านนะฮะจงประสบความสำเร็จสำหรับท่านไหนที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเหรียญสยามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในสาระดีๆจากทางช่องเหรียญสยาม Channel ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ